อยากไป
ตืดตืดตืด
อ๋อ ความผิดผม ผมบอก ในห้องนั้นดิ
โอ้โห นิด เกือบอ่านแล้ว เกือบอ่านแล้วกู
แป๊บนึงนะเธอ
เออ เดี๋ยวมันก็หนีไปนอนไอ้ห่ามึง ตายซะเนาะกูนี่ 13 14ดีแล้ว โอเค 13 และ 14ดี เออ อัน 14ดี <laughs> ปั่นแม่งเลย เราต้องจัดการมันซะ อันนั้นโดนยิง ใครโดนโหวต นาน เจ๊กเค เจ๊ก ไม่ต้องห่วง เราได้อยู่แล้ว <laughs> มึนนะ ไปโหวตเขาแล้วก็ชุบเขาคืน โคตรมึนอะ นาทีสุดท้ายก่อนจะตาย <laughs> มันโง่ไง มันโง่ 13 14ดีใช่ไหม โอเค 15ก็ดี แถวล่างดีหมด แถวกลางล่ะ 9สงสัยไว้ก่อน 10ดี 10ลาง 11ยังไม่รู้ 11ยังไม่ได้พิมพ์ สงสัยไว้ก่อน นะ ก็ไม่เท่ากับ 13 ก็แสดงว่า โอเค โอเค 9ไม่ดีแล้ว 13แล้วก็14อันนี้แน่นอน 9แล้วก็13โอเค วดจัดไปหนึ่งออกแม่งเลย <laughs> กาบอกมึงรู้ดีนะกูออกแม่งเลย <laughs> ก็ฟิวเอ้ยน้องผมคือใครวะ อ๋อน้องผมคือ6อ๋อ6 6น่าสนใจ <laughs> 6น่าสนใจนะ6ยังไม่ได้พิมพ์นะ น้องผมคือ6งั้นแสดงว่ามันน่าจะเป็นหมาเพราะมันไม่พิมพ์ หรือมันอาจจะติดเมียมันอยู่ก็ได้ <laughs> 6ด้วย6ด้วยอย่าลืม6กัน12กันเลย6ละ6เป็นบริการละ1เอา7แม่ง สักพักพานตอบ แหละกลัวพาน เอ้า เรียบร้อยครับผมน้องผมพานเอ๊ะไอ้ห่านที่มึงก็ไม่พิมพ์อะไรเลยเนาะ มึงก็เงียบอยู่งั้นแหละ สาธารณสัญญาเลย What เรียบร้อย โอ้โหกับดักนายพราน อย่างแม่นะครับ แดกหมาป่าจ่าฝูงวินจ้าฝูงจ่าฝูงไปหนึ่ง เรียบร้อยหนึ่งหมาอย่างอีก ได้สองแบบไม่คิดลุย แทนที่จะไปฆ่า6ไงเพราะ6มันกัน เนี่ยต้องให้ผมสอนนะให้ตายเถอะ <laughs> ครอบครัวคนจนรอด ไปชนะ จบครับผม รออะไรล่ะ เรียบร้อยสิครับผม
말한 대로 나는 될 거야 rap star. Working for bills 더 늘어나는.